สี่รสชาติส้มตำทายนิสัยบอกได้เลยว่าเป็นคนแบบไหนกันแน่ ถือเป็นรสนิยมเฉพาะส่วนตัวที่ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเท่าใดนัก จึงเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถใช้ทำนายนิสัยคร่าวๆของผู้นั้นได้ เริ่มจากอาหารไทยโดนใจทุกๆคนอย่างส้มตำนะคะ มาดูกันสิว่าสี่รสชาติส้มตำทายนิสัยได้แม่นขนาดไหนกัน รสชาติอาหารสามารถบ่งบอกนิสัยใจคอของคนตรงหน้าเราได้ เนื่องจากเป็นส่วนหนึ่งของการเสพรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสของแต่ละบุคคล ถือเป็นรสนิยมเฉพาะส่วนตัวที่ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเท่าใดนัก จึงเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถใช้ทำนายนิสัยคร่าวๆของผู้นั้นได้ เริ่มจากอาหารไทยโดนใจก็คือส้มตำกันค่ะ ส้มตำนะคะ ก็จะมีทั้งส้มตำไทย ตำลาว ตำผสม ชอบกินส้มตำแบบไหน รสไหน เรามาทายนิสัยกันเลยค่ะ คนที่ชอบกินส้มตำรสหวาน จะเป็นคนใจบุญ ขี้สงสาร คนอารมณ์ดีร่าเริงสดใส แต่บางครั้งดูเหมือนเว่อร์ไปหน่อย ชอบกีฬาและโปรดปรานเสียงเพลง ส่วนทางด้านความรักจะเป็นคนที่รักง่ายหน่ายเร็ว แต่ถ้ารักใครก็รักจริงค่ะ ข้อเสียคือขี้หึงเต็มร้อย มักจะเป็นคนที่มีจิตใจโลเล เอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยเชื่อมั่นในตนเองเท่าไหร่นัก มักจะเป็นคนช่างฝัน มีโลกส่วนตัว มีความเป็นมิตรสูง ไม่ค่อยเป็นพิษเป็นภัยกับใคร แต่ก็เอาเรื่องนะ ถ้าถูกหักหลัง คนที่ชอบกินส้มตำรสเค็ม ส่วนใหญ่มักจะมีนิสัยเหมือนรสคือขี้งก มักได้ ชอบอะไรก็ไม่ต้องลงทุน แต่หวังว่าจะได้ผลตอบแทนกลับคืนมามาก ขี้เหนียว เวลาไปไหนกับคนก็ชอบกินรสเค็ม เรามักจะต้องควักจ่ายมากกว่า แต่หากไม่กินเงินของเขาแล้วก็ต้องถือว่าชาติก่อนทำบุญมาดี เป็นคนที่ขยันทำงาน เก็บเงินเก่ง แต่งตัว ปอนๆ ซ้ำๆ ประมาณว่ารูปลักษณ์ภายนอกไม่สน ขอแค่เงินในบัญชีไม่พร่องค่ะ ด้านความรักจะเป็นคนที่ไม่ชอบแสดงออก บวกกับไม่ค่อยเป็นเจ้าบุญทุ่มด้วย แล้วจึงมักจะกินแห้วอยู่เสมอ แต่ก็เป็นคนที่รักความสงบ และไม่ชอบคบค้าสมาคมกับใครๆนัก คนที่ชอบกินส้มตำรสเปรี้ยว เป็นพวกสังคมจัด ชอบออกงาน ชอบคบค้าสมาคมกับคนทุกระดับ จะเป็นคนที่ช่างพูด ช่างเจรจา ชอบทำตัวเด่น แต่บางครั้งก็เป็นคนเว่อร์เกินหน้าเกินตาคนอื่น ทำให้ถูกหมั่นไส้ได้ เป็นคนหาเงินคล่อง แต่ก็ใช้เงินเก่งนะ แต่ก็ยังมีเหลือเก็บบ้างเหมือนกันค่ะ ส่วนข้อเสียชอบทำงานหลายๆอย่างพร้อมกัน เลยทำอะไรไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จนัก และไม่ชอบที่จะทำงาน แบบที่ต้องใช้แรงงาน เหนื่อย ออกแรงเยอะ ออกติดติดแนวรักสบายสักหน่อย ส่วนคนที่ชอบกินส้มตำรสเผ็ด เป็นคนที่มีอารมณ์ฉุนเฉียวรุนแรง ตัดสินอะไรที่ด่วนๆ ใจเด็ดขาด โกรธง่ายแต่หายเร็ว ปากร้ายแต่ก็ใจดีค่ะ เป็นคนฉลาดทันคน พูดจาตรงไปตรงมา คิดอย่างไรว่าอย่างนั้น จะเป็นคนที่มีความมานะอดทน และมีความเพียรพยายามสูง เรียกว่าตั้งใจทำ อะไรถ้ายังไม่สำเร็จตามที่คิดไว้ก็จะทำให้เสร็จ และจะไม่ยอมแพ้ใครง่ายๆ ถ้าสิ่งที่ทำถูกต้องแล้วก็ลุยอย่างเดียวค่ะ เป็นคนรักอิสระ ไม่ชอบให้ใครมากำหนดกฎเกณฑ์หรือบีบบังคับใดๆ ไม่ชอบให้ใครมาสั่ง ไม่ชอบอยู่ใต้บังคับใคร แต่ถ้าลองได้รักใครแล้ว ทุ่มเทสุดใจถวายชีวิตเชียวเลยค่ะ ครบทั้งสี่รสชาติส้มตำแล้ว พอจะตรงกับนิสัยใจคอของแต่ละคนกันบ้างไหมคะ ทั้งนี้เป็นเพียงการทำนายทายทักคร่าวๆ เพื่อใช้ในการแบบอ่านให้คนให้ออก ดูคนให้ออกจากรสชาติทั้งสี่รส อย่างต้องประเมินกันด้วยตาหู จมูก ลิ้น ฟังและใช้สมองไตร่ตรอง เราจึงจะเห็นตัวตนของแต่ละคนทะลุผ่านเปลือกนอกที่เขาปรุงแต่งกันขึ้นมาอีกด้วยนะคะ อย่าเพิ่งเชื่ออะไรง่ายๆค่ะ หากคลิปนี้ดี มีประโยชน์ตรงกับใคร เราก็สามารถเอาไว้เป็นแนวทางในการดูจิตใจคนที่เราคบอยู่ได้นะคะ ได้เป็นแบบต้องใช้วิจารณญาณนะคะ ไม่ใช่ว่าฟันธงเลยค่ะ เราจะต้องไตร่ตรองหลายๆแนวหลายๆด้านค่ะ เหมือนกับเหรียญค่ะ เหรียญก็มีสองด้านฉันใดก็ฉันนั้น คนเราก็เช่นเดียวกันนะคะ อย่าเพิ่งปักใจด่วนสรุปอะไรอะไรง่ายๆค่ะ ลองศึกษาเรียนรู้กันไปเรื่อยๆค่ะ หากเป็นอย่างไรชอบหรือไม่ชอบ คอมเมนต์กันมาได้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆกันต่อจากนี้ไปให้ทุกคนได้ชมได้ฟังกันค่ะ วันนี้ก็ขอเวลาไปทานส้มตำอร่อยๆในรสชาติทั้งสี่รสก่อนนะคะ เพื่อจะได้เอามาปรับปรุงปรับเปลี่ยนนิสัยของตนเอง และคนที่เรากำลังใกล้ชิดสนิทสนมอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน เพื่อนร่วมงาน แฟน หรือคนในครอบครัว และคนในสังคมรอบๆตัวเราด้วยค่ะ เพื่อจะได้ปรับตัวให้เข้ากัน อยู่กันในสังคมได้อย่างปกติสุขค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ